เคยคิดไหมครับว่าเรื่องธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน อย่างการโบกแท็กซี่สักคันเนี่ย บางครั้งมันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ทางกฎหมายที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ไม่ปกติ เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ก็เริ่มต้นจากการเดินทางบนแท็กซี่แค่ครั้งเดียวนี่แหละครับ แต่กลับกลายเป็นคดีตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย คำถามที่น่าสนใจก็คือ เอ๊ะ แค่นั่งแท็กซี่เที่ยวเดียวในช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นคดีความฟ้องกันได้จริงๆหรอ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากกรณีศึกษานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครและสถานการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้กันดีกว่า เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ มีคนขับแท็กซี่ชื่อนายเอ เขาเพิ่งกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงสูงเลยนะ แต่แทนที่จะทำตามมาตรการ คือไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัว เขากลับเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยครับ แถมวันต่อมาเนี่ยยังออกมาขับแท็กซี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญคือไม่ใส่หน้ากากด้วย แล้ววันนั้นเองครับ ก็ได้เจอกับผู้โดยสารสองคนนี้ล่ะนายบีกับนายซี แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ปรากฏว่านายบีคนที่นั่งไปด้วยเนี่ย ติดเชื้อเลยครับ ต้องเข้าโรงพยาบาล ส่วนนายซีรอด ไม่ติดเชื้อ แต่ประเด็นคือทั้งสองคนเลยครับ อยากให้นายเอเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้ ตรงเนี้ยแหละครับที่เรื่องมันเริ่มจะยุ่งขึ้นมาในทางกฎหมาย ทีนี้คำถามคือ แล้วนายเอเนี่ยโดนฟ้องด้วยเหตุผลอะไร มันมีหลักกฎหมายอะไรมารองรับการฟ้องร้องครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยครับ หัวใจของคดีนี้เลยนะครับ มันอยู่ตรงหลักกฎหมายที่เรียกว่าละเมิด ตามมาตรา 420 ครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการที่ใครก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย แล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เสียหาย ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือสุขภาพ คนทำเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ จ่ายค่าเสียหายให้เขาไป โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เคสของนายบีก่อนเลย ผู้โดยสารที่ติดเชื้อไปเต็มๆเนี่ย เรื่องราวของเขาเป็นยังไง ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะกฎหมายเนี่ยเขาแยกกันชัดเจนเลยระหว่างจงใจกับประมาท ในเคสนี้นายเอเขาไม่รู้ตัวว่าป่วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็มองว่าเขาไม่ได้จงใจที่จะไปแพร่เชื้อให้ใคร แต่การกระทำของเขานี่สิครับ มันเข้าข่ายประมาทเลินเล่อแบบเต็มๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ระวังตัวในแบบที่คนทั่วไปในสถานการณ์แบบนั้นเขาควรจะทำกัน แล้วความประมาทของนายเอมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้โห มันมาเป็น step เลยครับ 1. ไม่ยอมไปตรวจคัดกรอง 2. ไม่ยอมกักตัวตามมาตรการ และ 3. ซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยนะ คือขับรถบริการคนอื่นโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย ทั้งหมดนี้แหละครับ คือการกระทำที่ขาดความระมัดระวังอย่างร้ายแรง หรือที่กฎหมายเรียกว่าประมาทนั่นเอง ดังนั้นนะครับพอความประมาทของนาย A มันเป็นเหตุผลตรงๆ เลยที่ทำให้นาย B ต้องติดเชื้อ ต้องเจ็บป่วย มันก็เลยชัดเจนเลยครับว่า นี่แหละคือการทำละเมิดต่อนาย B ตามกฎหมาย ครบองค์ประกอบเป๊ะๆ แล้วนาย B เขาเรียกค่าเสียหายอะไรได้บ้าง แน่นอนครับ อย่างแรกเลย คือค่ารักษาพยาบาล ถึงแม้ว่าที่ทำงานของเขาจะจ่ายไปให้ก่อนแล้วก็ตามนะ แต่นาย A ก็ยังต้องรับผิดชอบส่วนนี้อยู่ดี แต่ที่พีคกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ เขาเรียกค่าเช่าทีวีกับตู้เย็นในห้องพักที่โรงพยาบาลได้ด้วย ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เพราะศาลมองว่าของพวกนี้เนี่ย มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเพื่อให้ผู้ป่วยได้พักฟื้นอย่างสะดวกสบายเหมือนกัน เอาละครับ จบเคสของนาย B ไป ทีนี้มาถึงนาย C บ้าง ผู้โดยสารอีกคนที่อยู่บนรถคันเดียวกัน ดูเผินๆเหมือนเรื่องน่าจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีจุดต่างที่สำคัญมาก จุดเดียวเลยที่ทำให้ผลลัพธ์มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือต้องเข้าใจก่อนว่าการกระทำของนาย A เนี่ย มันประมาทต่อนาย C ไม่ต่างจากที่ประมาทต่อนาย B เลยนะครับ เพราะเขาก็ไม่ใส่หน้ากากเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับ แม้การกระทำจะเหมือนกัน ผลทางกฎหมายกลับออกมาต่างกันลิบลับเลย และนี่คือหมัดน็อกในคดีของนายซีเลยครับ หลักกฎหมายที่มันง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนั่นก็คือ ไม่มีความเสียหายก็ไม่มีการเรียกร้อง คือถึงแม้นายเอจะประมาทแค่ไหนก็ตาม แต่ในเมื่อนายซีเขาได้ไม่ได้เจ็บป่วย ไม่ได้ติดเชื้อ พูดง่ายๆ คือไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกค่าชดเชยอะไรจากนายเอได้เลย โอเค มาถึงช่วงสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้กันแล้วนะครับ ตกลงแล้วคดีนี้เนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบในทางกฎหมาย พอลองเอาเคสของทั้งสองคนมาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ คือทั้งสองคนเนี่ยเจอกับคนขับที่ประมาทเหมือนกันเป๊ะๆ แต่ตัวแปรที่ตัดสินทุกอย่างเลยก็คือ มันเกิดความเสียหายขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับนาย B เกิดครับ เขาก็เลยเรียกร้องได้ ส่วนนาย C ไม่เกิดความเสียหายก็เลยเรียกร้องไม่ได้ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ดังนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นสูตรสำเร็จที่จำง่าย ๆ เลยนะ ความรับผิดชอบทางกฎหมายในคดีละเมิดเนี่ย มันต้องมีสองส่วนนี้ประกอบกันเสมอครับ นั่นคือความประมาทของคนทำบวกกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับอีกฝ่าย ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็ไม่ครบองค์ประกอบครับ ฟ้องไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์ หรือการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม ไอ้หน้าที่ที่เราจะต้องระมัดระวัง เพื่อไม่ให้การกระทำของเราเนี่ยไปสร้างความเสียหายให้คนอื่น มันจะขยายขอบเขตไปได้ไกลแค่ไหนอีก เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ และน่าจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเลยครับ